แรกวันนี้เราจะไปดอยอินทนนท์นะครับ ก็ออกจากนี่ประมาณเกือบตีห้า เราจะถึงกี่โมงกันไปดูกัน โอเค let's go ไป เราก็อยู่ระหว่างทางไปอำเภอลี้นะครับ จากอำเภอเถิน
ตอนนี้เราก็ได้มานั่งทานข้าวอยู่ที่อำเภอ ลี้ครับตลาดอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับก็
ผมตอนนี้ผมก็ได้ไป ปั๊มครับนี่ตามปั๊มอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ครับ เท่าไหร่ แปดสิบเก้าองศาครับ โคตรหนาวครับตายแล้วคืนนี้เรา อ่ะ เออ มาไม่เคยเจออากาศหนาวขนาดนี้ครับในชีวิตเนาะนี่จะสุดเลยนะ เนาะ
ครับผม ตอนนี้เรา อาบน้ำเสร็จกำลังจะ ไปปางอุ๋งครับ
ครับ เอาเถอะเอาหน่อย เอาเถอะเอา ครับผมตอนนี้เรามาแวะปั๊มปตทของอำเภอแม่แจ่มครับ มาถึงในตัวเมืองแล้วเราก็มา กับเพื่อนอีกคันนึงขวัญบาส แล้วก็ผม มาแวะรอเพื่อนครับ ตอนนี้พี่ๆเพื่อนๆไม่รู้อยู่ไหนครับ เหมือนจะผมมาไว้กับเขา โอ้นานนานพอสมควรครับ ทุกคนครับปัญหาของผมตอนนี้คือปตท ที่นี่แม่แจ่มไม่มี อี ยี่สิบครับแล้วผมต้องเติม อี ยี่สิบ พอดีว่า
เออ นี่เท่าไหร่ อันนี้หกสิบห้า อันนั้น อันนั้นหนึ่งห้าสิบบาทลูก
ผมเติมยี่สิบครับมันไม่มีผมเติมอะไรได้
เอออันร้อยห้าสิบ เติมก็หนึ่งก็ได้ก็ห้าก็ได้ค่ะ
โอเคครับผม
<laughs> ได้ค่ะ
ครับผมครับครับเราขี่มาตั้งนานแล้วเห็นดอยอินทนนท์อยู่เลยครับผมยังไงตอนนี้รถมีปัญหาอะไรครับ
เบรกครับผม
เบรก
มีกลิ่นตุ
ครับเหมือนเหมือนเบรกจะหมดครับแล้วเอาไปซ่อมเรียบร้อยใช่ไหมครับ
ๆยังช่างบอกร้อยหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงตอนนี้กี่โมงแล้ววะนี่
บ่ายสอง
เราไปหาที่อื่นอ๋อไปหาที่อื่นดูโอเคครับถ้าหนึ่งชั่วโมงก็มืดคืนนี้ครับถึงปัง
ชิวๆปางอุ๋ง
แต่ก็ไม่รีบอ่ะก็ได้หมดถึงเช้าก็ได้ครับครับผมระหว่างเราที่กำลังซ่อมรถครับแล้วก็มากินข้าวรอครับข้าวเที่ยงดีไง
หมวกบีบอ่ะ
ทางธรรมชาติ
เส้นทางสู่ธรรมชาติครับตอนนี้ มาอีกสองคัน
ธรรมชาติของจริงครับไอ้เหี้ยไม่มีโอ้โหนั่นอันนี้เลยอะเป็นธรรมชาติของจริง
<laughs>
เฮ้ยหนาวด้วยเก็บหัวเนี่ย
ไกลจังว่าไงครับ
ไกลจริงครับอันนี้ไกลจริงเลยครับผม
ไอ้โต๊ดอันนี้มันวางกล้องได้เปล่าวะ แบบเอากล้องไปอย่างเงี้ย มันจะอยู่เปล่าวะ
อยู่อยู่เราจอดพักกันแป๊บหนึ่งครับแล้วก็เดินทางต่อครับอีกประมาณยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรครับจะถึงแล้วทุ่งดอกบัวตองแต่ก็ใกล้ใกล้เย็นมากแล้วสี่ห้าโมงเย็นครับตอนนี้
จะมีหรือไม่
หวังว่าจะถึงก่อนมืดนะ
ครับ ตอนนี้กำลังเดินทางต่อครับผม ทุ่งดอกบัวตอง ผม เริ่มเริ่มเห็นดอกเหลืองๆข้างถนนแล้วครับ ไม่รู้จะถึงตอนไหนครับ ไม่รู้ว่ามันเหลืองหรือมันเป็นสีน้ำตาลกันแน่ มาแล้วครับในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว ทุ่งดอกบัวตองโน่นข้างบนนู่นครับนี่ สองข้างทางครับผม โอ้สวยมากครับสวยมาก แต่ตอนนี้รู้สึกว่าดอกมันทำไมรู้สึกว่าแห้งๆไม่รู้ครับ
ไม่มันไม่โดนแน่
อ๋อดอกอ๋อยังไม่โดนแดดครับเพื่อนขวัญผมบอก เดี๋ยวมาดูกันนี่นี่
ไม่ไปถ่ายตรงนู้นลูก
เดี๋ยวค่อยเดินไป ครับในที่สุดครับเราก็มาถึงครับ
ว้าวในที่สุดแล้วก็มาถึงแล้วดีครับทุ่งดอกบัวตอง
กูถามก่อนมึงถ่ายกี่คลิปแล้ว
ทำไม
แม่งแบตไอ้ความทรงจำกูอ่ะเฮ้ยอะไรวะ
<laughs>
ความจำ
ความจำความทรงจำแล้วนะ
โอ้ความสุขครับ โอ้ถึงแล้วดีทุ่งดอกบัวตอง
ดูครับดูครับดูวิวครับ
โอ้
เอ้ยขยับขยับรถให้พี่เขาหน่อย
โว้ โคตรสวยเลยครับ
สวยมากครับ
จอดข้างขวัญนะโต๊ด เดี๋ยวเราจะพาเดินเที่ยวชมกันอีกทีนึงครับผม <laughs>
ครับผมตอนนี้เราก็ได้มาถึงทุ่งดอกบัวตองครับเห็นไหม ฮู้ โคตรเหนื่อยอ่ะไม่ใช่อะไรแต่มันก็สวยครับ มันก็ใกล้จะโรยลาแล้วครับ โรยโรยใช่ไหมไม่โรยลาจะตาย ใกล้จะโรยแล้วทุ่งดอกบัวตอง น่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วครับตอนนี้ สบกรีเราก็ได้มาถึงแล้วครับ โอ้ แต่บอกเลยหนาวอ่ะตอนนี้หนาวมากเลย หนาวเกือบเท่าอินทนนท์เมื่อคืนเลยครับ ครับ สวยแต่คนมาเยอะครับวันนี้น่าจะเป็นวันหยุดพอดีครับเสาร์อาทิตย์ ครับคุณพ่อ เดี๋ยวให้ดู วิวและบรรยากาศครับผมไปดูกัน ครับผมตอนนี้ก็เวลาหกโมงกว่าแล้วครับเราต้องรีบเดินทางไปยังปางอุ๋งครับในคืนนี้ ไม่รู้ว่าเราจะถึงกี่โมงครับ โอ้ย สวยจริงครับทุ่งดอกบัวตองแต่อาจจะเริ่มโรยลาหรือหดบานไปแล้วครับ โอเคครับ เอาใจช่วยพวกเราด้วยครับสะบะกรื๋ย channel ไป
หาที่จอดหาปั๊มอ่ะ
เป็นไงครับ สี่สิบกิโล
ปวดไหล่
ขี่มาแค่สี่สิบโลเอง
เลขแปดสิบโลครับทุกคน ไหวไหวเว้ย
โค้งโคตรเยอะ แล้วไม่เห็นทาง
ไม่ใช่กูรำคาญไอ้ไอ้ทางม้าลายอ่ะ ตึกเยอะยิบหายตึกตึก
แต่แต่มัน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 แบบไม่ชันเนาะ
ตึก ไม่ชันไม่ชัน
มันโค้งไม่เฉยอะ
โอเคโอเค ทางดีเลยถ้ามากลางวันอาจจะสมกรีเลย
อีกกี่กิโลเข้าเมืองอะ
อันนี้
ว่าไงเพื่อน
พรุ่งนี้จะเข้าเมืองกี่โมงเข้าเมืองเชียงใหม่
เรามาก็ถึงบ่ายๆแหละเย็นๆเลยเพื่อน
โอเคโอเค ได้อยู่
นายไปวันไหนมาวันไหน
ยัง
อ๋อพรุ่งนี้เที่ยง
ฟิวอยู่ตรงไหน
ฟิวอยู่หน้ามอเลย
มอเชียงใหม่
ใช่
มอเชียงใหม่อะ
ใช่ใช่
อ๋อ โอเคโอเคไง
นายเพื่อนทักมา
ไงก็ขอให้เราเจอกัน
ก็อย่ามาแหละถึงเย็นๆแหละสี่ห้าโมงเย็นอะไรก็ว่าไป
เรา มีคนซ้อนจริงๆนะเราจะได้ไม่ต้องเอารถมา
เออก็มีรถเราอยู่เนี่ย จี พี เอ็กซ์ เนี่ย
ใช่หรือ
เออดูก่อนว่าไอ้ฟิล
ยังไม่มีคนซ้อนใช่ไหม
ถ้าไอ้ฟิลไม่ไป ก็นายก็ซ้อนก็ได้
อ้าว แล้วสมมติฟิลไปอะ เหลือไหมนะ
ก็ตอนแรก ไอ้ฟิลมันจะไปกับเราไงมันบอกว่า อยาก
อ่า
แต่มันมีหลายคันเพื่อนตั้งหลายคันไอ้ขวัญด้วยอีก
อ่า
โอเคโอเคค่อยว่ากัน
แล้ว เต็นท์เต็นท์เต็นท์เหลือไหมนะตอน
อ๋อเต็นท์โอ้บักก็นอนคนเดียวเราก็นอนคนเดียว เห็นนอนด้วยกัน
เอาเอาไงเนี่ย จัด
โอเค งั้นแหละเพื่อน
โอเคขับรถได้ดีเพื่อนเจอกัน
เฮ้ยเจอกันเจอกัน ทุกคนครับตอนนี้เราก็ได้มาถึง
พี่ครับ ผมกลางตรงนี้ได้ไหมพี่
ปางอุ๋งแล้วนะครับ คือ
ต้องกลางหน้าหมู่บ้าน
พี่ๆเขาจะไม่ให้เรากางครับเจ้าหน้าที่ตายแล้วห้าทุ่ม จะไปนอนไหนวะเนี่ย ชิบหายแล้ว ทำไงดีครับ นอนไม่ได้
เป็นไงไกลจัง
ไกล
ไกลจังทริป
ปิดประตูชื่อ
เขาพี่เราบอกเขาว่าจองเขาก็ไม่ให้เข้าหรอ
ถ่ายใคร
เอาดิ เอาก็ไม่ได้
ได้ละ จองไว้ อย่าติด อาร์ วี มากนะ ฝากบอกไว้ทุกๆคน
เสียงสั่นนะจับกล้องเลย
ขอขอลองเดินไปดูหาที่กลางได้ไหมพี่ไม่เอารถเข้าไปก็ได้เดินเดินไปเงียบๆเลย
จ้ะ
ใช่
จะมีอยู่แถวๆเนี้ยพี่ข้างในไม่มีนะ
อ่าครับเดี๋ยวผมเดินเดินไปครับได้ครับ
แถวข้างๆเนี่ยพี่
ขอบคุณครับผม
แต่มืดนะพี่
ครับ ผมขอดังๆเดินไปคุยเลยดังๆเฮ้
เฮ้ยกูมาแล้วโว้ยว้าแบบ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราขอเข้าไปแบบเงียบ
มึงจะดังทำไมอ่ะ
เขาเงียบกันหมดแล้ว
ๆเขาเงียบกันหมดแล้วจริง
จะดังเลยไปอะเข้าไปอะ
จัดไปครับ
ไอ้ทำเป็นห่วง ในกลางเต็นท์กันเนี้ย <sighs> ติดเกมเจ้าพี่ติดเกม
คนนี้คนนี้ก็งี้นะไอ้เไอ้เ
เออ ตอนเนี้ย เนี่ยขอเขาจอดไว้ข้างในตรงเนี้ยเนี่ยรถอะ
ดันไป
จะได้ไม่ขวาง พับนั่งพับนั่ง
คือว่า เราน่าจะได้กลางนะวันนี้
ได้ได้ กลางแบบเงียบๆเราจะดัง
ครับกลางเงียบ ครับ
ไกลจังทริป
ปกติเราต้องดังวะสกีเราใช่
เออ
แบบมันไม่ใช่ตัวของเราเลยเลย
ครับ ปางอุ๋งวะ ไว้ไปดูในเช้าแล้วนะ แบบ น้ำสวยๆจะตื่นหรือเปล่าหน้าแดง ครับผม ไป เจอกันพรุ่งนี้นะครับทุกคน
น้ำมูกไหล
สามร้อยเลยเลยตรงเนี้ย
ครับตอนนี้เราก็ได้กางเต็นท์นี่ครับนอกอุทยานเลย แต่มันเป็นแต่มันก็อยู่ใกล้ริมน้ำนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าน่าจะเห็นริมน้ำแล้ว
อืม
ก็ สามารถแบบเออคุยกันได้นิดหน่อยไม่ต้องเสียงดังมาก
ใช่จ้ะ
แบบข้างนอกเลยครับ โอเค ค่อยว่ากันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวคอยดูตอนเช้า เดี๋ยวเราติดริมน้ำเลยเห็นหงส์เห็นห่านเลย
เกมมันก็มีแต่คนนะ
ไปสวยๆ ครับผมตอนนี้ก็ เราจะมาต่อคิวถ่ายรูปนะครับหลังจากตื่นแล้วล้างหน้าแปรงฟันเสร็จครับ นะครับ ตอนนี้จะเป็นสะพานจุดไฮไลท์ของปางอิงเฮ้ยปางอ๋อย
เดี๋ยวคนตบมุกมารอแป๊บ
ปางอุ๋งครับแม่ ก็ เป็นจุดไฮไลท์สำคัญครับ แต่ที่นี่มัน สวยนะครับ น้ำมันจะเป็น มันจะมีอะไรนะหมอกหมอกขึ้นบริเวณผิวน้ำครับ แต่ตอนนี้แดดแดดออกแล้วใกล้จะแปดโมงแล้วครับ โอ้ยแสบตาเราจะรีบถ่ายรูปกันนะครับแล้วก็ จะเดินทางต่อไป ยังเชียงใหม่ครับวันนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะไปนอนที่ไหนครับต้องไปหาที่นอนข้างหน้าครับผม
หมวกแดงไหน
คนไหนนะครับคนหมวกแดงนะเออ ผมคุณคิดเหมือนผมเลย ครับ <laughs> ผมคิดเหมือนผมเลย
บุรีเหรอ
ชายโสดพวกเรานี่มันชิวๆนะครับวันนี้ เขามีสี่ว่ะ
เรามีห้าเกินนะเดี๋ยวกูเสียสละห้า
โอ้โห
ภาพเป็นไงนะเบส
มันก็บ้าปกติเลยเนี่ยเพื่อนเดี๋ยวมันก็เข้าทรง
ครับเดี๋ยวจะรอถ่ายรูปครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้สวยมาก ขอแบบชัดโจะๆนะวันนี้สวยๆจะไปโชว์ใน แอปแอปพลิเคชันส่วนตัวข้างหน่อย
เข้าทรงเลย
อันนี้คือร้านอาหารที่ปางอุ๋งนะครับโอ้เยอะเลย อาหารเช้าๆครับเดี๋ยวเราไปเดินดูกัน หิวกันแล้ว แปดโมงกว่าแล้ว กินอะไรครับ อ๋อนี่ไงร้านนี้ก็ดีนะครับ ใช่ไหม
อาหารใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้ขายอะไรน้ำเต้าหู้ เลยหมูปิ้งเหรอ โจ๊ก
หมูปิ้งมีได้ไก่ทอด
หมูปิ้งหมดแล้ว
<laughs> ไอ้โดนแน่หมวกแดง
นั่นน่ะ
เอาห้าห่อเลยค่ะ
ครับเอาห้าห่อครับ
ครับให้มีตั้งใจก่อนนะครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไปเสกกัน
ยืมมันเบสแล้ววะ
ไข่เจียวใส่ ลูกใส่ไข่เจียวใส่จานหรือใส่กล่อง ใส่จานว่ะ
เราจะมาดูว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า
แต่ตอนเนี้ย
มันน่าจะเป็นไฮไลท์ที่นี่เลยนะหมูปิ้งเนี่ย
ครับ ครับหมูปิ้ง
ใช่ไหมไฮไลท์
ไม่มีห่านปิ้งครับ
ทำไมวะ
<laughs>
ออกไปยัง
เออแล้ว
หมูปิ้งน่าจะอร่อยนะครับที่สุดแหละ
เอาหมูอีกไม้นึงนะ
ซื้อหมูปิ้งไปให้ไม้หนึ่งนะกับข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
เอาไปละ หมูปิ้งอ่ะ
ถ้าไม่เอาเดี๋ยวไอ้เจมส์รอนะ
ครับพี่โตสวัสดีครับเจอกันครับผม
เจอกันนะผม
ขับรถดีทางสวัสดีครับ สวัสดีภาพครับ
มันไม่ได้มึงเชื่อไหมมันไม่ได้มันไม่ได้อยู่ท่านี้เว้ย
ขอบคุณ เหลือแต่พวกเราแหละ จะมีใครดูแลผมแล้ว ต้นไปขวัญจะจัดการผมทีเนี้ย
ไม่มีใครคุมกะลาหัวแล้วไม่มีใครคุมกะลาหัวไอ้โตแล้ว
ไม่มีใครช่วยแล้วทีเนี้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้โต
ครับผมเดี๋ยวพวกเราจะเดินทางต่อแล้วไปยังเชียงใหม่
ใครนำ
สองร้อยกว่ากิโลครับ
รถมา
พร้อมลุย
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็จะตามแก๊งสะบะกรื๋ยไปที่เชียงใหม่นะฮะ เนื่องจากไม่ได้ ตามไปด้วยกันตั้งแต่แรกนะครับ
ครับผมระหว่างรอนี่ก็เจอเจอ ผู้กองเบนครับนี่ เราคงต้องเปลี่ยนแผนนะครับ ครั้งนี้เหตุฉุกเฉิน
ยังม่วนๆนะเดี๋ยวโทรบอกสดก่อนว่าโอเคแล้ว
ตอนนี้ ถึงแล้วนะ รถ
เอา โบกมือหน่อยเร็ว ไปด้วยกันครับ
ตอนนี้หลังจากที่เราได้กินข้าวกันเรียบร้อยแล้ว เรากำลังจะเดินทางไปที่ไหนนะครับ
ไปสวนสัตว์เชียงใหม่ครับผม
เจอกันทุกคน ไปเที่ยวสวนสัตว์สักหน่อยว่ะ